สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมมาที่ราชบุรีนะครับมาเห็นตะโกต้นนี้นะครับโอ้โหเป็นตะโกใต้ดินนะครับแต่เสียดายนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับก็บอกว่ามีคนซื้อไปแล้วเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นี่เองนะครับพอผมรู้ว่าใครซื้อนะครับผมก็รีบตามไปดูเลยครับว่า เขาจะปลูกกันยังไงนะครับไม้ทรงนี้นะครับดูครับพอเดาได้ไหมครับทุกท่านนี่ครับผมก็ตามไปเลยนะครับต้นนี้นี่ครับก็แต่เสียดายนะครับโอ้โหขึ้นกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับเลยไม่เห็นขั้นตอนการปลูกนะครับแต่เห็นแล้วนะครับว่าอาจารย์เชนเล่นทรงไหนนะครับ ไม้สไตล์นี้ก็เป็นอาจารย์เชน
มาอยู่บนกระถางแล้ว
ใส่กระถาง
นั่นเองนะครับ
ครับ
ให้อาจารย์อธิบายรูปทรงนะครับ
เมื่อวานผม คิดมุมไม่ออกเลยว่าจะวางท่าไหนแล้วอาจารย์อาจารย์เอาท่านี้เลยใช่ไหมครับมัน
อืม อันนี้อันนี้ก็โดยโดยประมาณหนึ่งว่าว่าอ่า คือคือจะจะเป็นท่านี้แหละ
อ๋อ
ปลูกท่านี้แหละฮะคือหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือ ตัวโครงสร้างของรากฝอยอะ
ครับ
ปลูกท่าเนี่ยมันจะเก็บรากฝอยได้ได้ดีที่สุด
อืม
นะฮะรากฝอยเขาจะมีอยู่อยู่โซนสองโซนนี้แหละครับ
ตรงส่วนนี้
ก็เลยปลูกเพื่อให้เขาได้ตั้งตัวให้ดีก่อน
อ๋อ
แล้วแล้วก็
อ่ะ ครับ
ครับแล้วก็รูปลักษณ์
อ๋อ
รูปลักษณ์เดี๋ยวดูไว้คร่าวๆ
ครับ
เดี๋ยวค่อยค่อยสรุปอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
อาจารย์พวกนี้เวลาเราเอามาเราต้องตากแดดเลยหรือว่ายังไงครับอาจารย์เวลาอาจารย์อนุบาลไม้เริ่มต้นอย่างนี้
เอ่อคือถ้าถ้าสุขภาพไม้ รากฝอยน้อยผมก็จะให้ล่มลำไรหน่อย
อืมคือยังไม่ออกแดด
ครับช่วงช่วงตั้งต้นใช่ครับใช่
อ๋อ
ครับ แต่ว่าบางต้นรากฝอยมาเยอะอย่างเงี้ยฮะ ในช่วงฤดูกาลขุดแบบนี้
ครับ
แล้วถ้ามีข้อมูลก็คือถ้าเป็นต้นไม้ที่มันกำลังจะผลิยอดพอดีเนี่ย
ครับ
ผมวางวางแดดหลายต้นฮะ
อืม
มันก็แข็งแรงต่อต่อยอดเลย
นี่ครับ พวกนี้คือรากมันใช่ไหมอาจารย์
เป็นส่วนของรากครับ
ส่วนราก
ส่วนของราก
คือไม่ต้องห่วงเรื่องแตกตาอยู่แล้วมันแตกอยู่แล้วใช่ไหม
คือเอ่อจะแตกมีโอกาสแตกแต่อาจจะน้อยกว่าที่เป็นกิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า
อ๋อ อืม
ถ้าเรารักษาให้ดี มันจะไม่แห้ง อ่าฮะแต่ส่วนส่วนนี้จะจะเป็นส่วนที่อยู่บนดินอ่ะอันนี้อันนี้มีโอกาสแตกได้สูงกว่า
อ๋อ
ที่เป็นปลายรากอยู่ใต้ดิน
ครับ
ครับ ก็หลายหลายต้นก็จะมี มีเปอร์เซ็นต์แตกที่คือมันแตกอะแต่มันจะมันจะมันจะช้าหน่อย
แตกอ่า อืม
อ่าฮะ อ่ามันก็จะได้รูปลักษณ์ที่ที่พิเศษหน่อยถ้าเป็นรากใต้ดิน
อืม เดี๋ยวอีกแบบปีหนึ่งหรือ กี่เดือนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต้นนี้กัน
ครับ
นะครับอาจารย์
ที่ หน้าไม้ผมผมเลือกด้านนี้ก่อน
หน้านี้
ด้านนี้ด้านนี้จะเห็น trunk line ที่น่าสนใจคือมันมีการเคลื่อนตัวตรงนี้จะมีฐานรากที่ชัดนะฮะ
อืม
เนี่ยด้านล่างจะเป็นฐานรากที่ใหญ่แต่ปิดไว้ก่อน
ครับ ปิดไว้ก่อน
แล้วก็มีมีสันรากตรงนี้
อ๋อ
มีมี trunk line ที่เคลื่อนตัวแบบมันมีการหักลงมาครับแล้วก็มันทำพุ่มออกมาในช่วงนี้ได้
อืม
อ่าฮะ
อู้
ก็น่าสนใจทางฝั่งนี้ และอีกฝั่งหนึ่งทางนี้ก็สวยฮะ
อืม
อ่า
ตรงนี้ด้วย
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีมีอ่าเนี่ยลำต้นหักทางนี้ ผมหมุนให้ดู นี่ทางทางนี้ก็น่าสนใจ
อ๋อนี่ก็สวย
อ่าฮะทางนี้ก็น่าสนใจ ครับ
อืม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ ทั้งสองด้านครับ
ครับ
อืมแต่เก็บไว้ก่อนคือมันมีความพิเศษเฉพาะมันอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
เราเรานำเสนอได้
ครับ
ครับ
อ๋อได้ทั้งสองหน้า
อือฮึแต่ครับแต่ที่จะต้องจัดการแน่ๆคือตรงนี้
เลย ตรงนี้
ตรงนี้ที่เป็นรอยตัดเนี่ยฮะเดี๋ยวลองมาดูฮะ
ก็มัน อ๋อมันขัดตาอยู่นะ
ตรงนี้เป็นรอยเป็นรอยตัดเนี่ยเราจะไม่ให้มีเราจะให้มีมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติคือจะมีการโค้งงอบิดหัก
อ๋อ ใช้สิวเท่านั้นที่อาจารย์ตามสไตล์อาจารย์
ครับ ใช้สิ่วใช้สิ่วเนี่ยนี่มีมีสิ่วไปหน่อยนึง
อ๋อ
อ่าฮะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวส่งวิดีโอให้พี่โตโน่
โอเคได้ครับอาจารย์
นี่ครับหลังจากที่อาจารย์เชนนะครับได้ทำการเก็บแผลนะครับในส่วนที่ ความมีความทื่อมีความขัดตาอยู่นะครับอาจารย์ก็ทำการใช้สิ่วนะครับในการตอกนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็จะได้ ดูแผลที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับยาที่อาจารย์เชนใช้ทาแผลนี้เดินดีมากนะครับต้นที่เขาแล้งนี้ที่อาจารย์ไปสาธิตทำนะครับโอ้โหแผลเดินดีจนมิดแล้วนะครับยังไม่ถึงปีนะครับพอทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับสวยงามทีเดียวสำหรับไม้ใต้ดินนะครับตะโกใต้ดิน
สักหกเดือนหรือปีนึงเดี๋ยวเรามาอัปเดตต้นนี้กัน
อ่าครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ได้ฮะได้ฮะครับผมยินดีครับ